คอฟฟี่กินเองเลยเหรอฮะ กินเองเลยเหรอเนี่ยเก่งแล้วเหรอ ฮะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องให้พ่อป้อนแล้วใช่ไหม ใช่ไหมคอฟฟี่ ใช่ไหม กินไม่สนใจใครเลยดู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  เด็กดื้อ ยังไม่จบ พลิกเองด้วยเอาหน่อยขอมือหน่อยโอเคเก่งมาก ขอมือหน่อย เก่ง ขอมือหน่อย บินมาบินมา คอฟฟี่หมุนหมุนแล้วหมุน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  หมุนหมุนหมุน โอเค
คงหิวมากแหละ โอ้ย หกเลย
ให้ตีลังกา
เลอะแก้มลูก
เร็วเฮ้ยขอมือตีลังกาเร็วตีลังกาก่อนเร็วเร็ว เร็วตีลังกาตีลังกาเร็วตีลังกา ไม่รู้เรื่อง
อ่ะ
โอเคโอเคแค่นี้แหละ
เร็วตีลังกาตีลังกาเก่งมาก ตีลังกาตีลังกาตีลังกาเร็วตีลังกา เก่งมาก หมุนหมุน หมุนหมุนหมุนอีกแล้วหมุนหมุนหมุนอีกรอบนึงหมุนอีกรอบนึงอีกรอบนึงเก่งมาก ขอมือหน่อยขอมือ ขอมือ โอเคขอมือหน่อยขอมือนี้ เก่งมากขอมือชัดๆหน่อยขอมือเร็วขอมือ มาก ตีลังกาเร็วตีลังกาเอาให้ครบเร็วครับพี่ตีลังกา โอ้ย บินมาบินมาเร็วบินมาครบเลยเร็วบินมา โอเค
คอฟฟี่ตีลังกาตีลังกาเร็วตีลังกาก่อนลูกตีลังกาตีลังกาตีลังกา ตีลังกาโอเคเก่งมาก ตีลังกาตีลังกา เร็วตีลังกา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 ไม่ขอมือตีลังกา ตีลังกาเร็ว เก่งมากคอฟฟี่หมุนหมุนหมุนเร็วหมุนหมุนเร็วหมุนคอฟฟี่หมุนกันเร็วหมุน หมุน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 อีกแล้วหมุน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 อีกหมุนหมุนหมุนแล้วหมุน หมุนหมุนโอเคเก่งตีลังกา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 เร็วตีลังกา ตีลังกาตีลังกา เก่ง ตีลังกาตีลังกาเร็วตีลังกาตีลังกา ตีลังกาเร็วโชว์หน่อยเร็วตีลังกา เก่งมาก ขอมือหน่อยขอมือหน่อย เก่ง ขอมือนี้หน่อยขอมือนี้ เก่งมากอ่ะคอฟฟี่อ่ะหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนหมุนแล้วหมุนหมุน หมุนคอฟฟี่หมุนหมุนหมุนแล้วแล้วหมุนหมุนหมุน หมุนหมุนโอเคเก่ง ตีลังกาตีลังกาตีลังกา เร็วตีลังกา มานี่คอฟฟี่มาฟี่บินมาบินมาบินมา บินมาบินมาเร็ว บินมา บินมาเร็วคอฟฟี่ คอฟฟี่บินมาบินมาเร็วบินมา เก่งมาก
พฤติกรรมเลียนแบบ